สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้เป็นวันแรกของปีการศึกษานี้นะคะ ที่น้องแพรกับอนนท์จะต้องเรียนรีโมทออนไลน์ จริงๆแล้วเริ่มต้นของเทอมน่ะเขา plan ว่าจะเป็น hybrid hybrid ก็คือเหมือนว่าไปโรงเรียน สอง วัน แล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน สอง วันนะคะ แล้วก็ หนึ่ง วันคือวันพุธ สอง วันที่ you เรียนผ่านมาน่ะ you มีอะไรที่จะต้องมีคำถามหรือว่ามีงานที่สะสางวันพุธจะเป็นวันที่สะสางงานนะคะ แล้ววันพฤหัสกับศุกร์เป็นวันที่จะต้องไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากอำเภอที่เราอยู่เนี่ยมันเป็น red zone red zone ของโควิดนะคะ คือยอดพึ่งพุ่งขึ้นมาประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คือมันก็เลยทำให้เขาดีไซน์ว่าไม่ให้นักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนแล้วให้เป็นรีโมท fully remote learning นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาจะต้องเข้าคลาสเรียนออนไลน์แบบจริงจังนะคะเพื่อนๆ ถ้าไงเดี๋ยวจะไปแอบถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเวลาเด็กๆเข้าคลาสเรียนออนไลน์แล้วทำยังไงกันนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ เดี๋ยวประกอบร่างอาหารเช้าก่อนนะ I think that the last page have three pages, right?
No, I think it's like two. What do I do with these extra printing paper that came out?
Does that work? Yeah, you can put it on the A four printer right there, the paper, see?
Yeah.
Right here. It's a still clean, right?
I think so, yeah.
Yeah.
Isn't there like a thing that you can like put papers in that like makes it so it comes out of here?
So this is a paper tray.
Oh, okay.
This is a paper tray. When you run out of paper, you just pull it out. So this is A four paper. Put it in and then you push.
Oh, okay.
That you can see that, oh, they have paper or no. Okay.
All right.
So yeah, and this one, it's just when they have the paper come out.
Okay. All right.
And what's next?
Teaching. And Keefe, Keefe is the most fun place I've ever worked. Honestly, I love my students. The people that work there are super, super friendly. Um, the shops. What
Which is really cool. And then the books at the bottom are a link to Some free books that Audible has right now. Did you also know that today was the day that Harriet Tubman had her first escape with slaves to release herself and others from the South?
Checked. Oh yeah, the first ones. These. Oh, these are just the Samsung.
Day three online. Tomorrow วันเสาร์แล้ว Saturday tomorrow. Ha ha. We don't need to wake up early. Yeah. Put that in the trash.
Mm.
You don't eat this for this morning?
I'll just some.
I wake up at seven, breakfast at seven thirty, and then get right back to your class. วันนี้ก็เป็นวันที่สามในการเรียนออนไลน์แล้วนะคะเพื่อนๆ วันแรกนะจะเป็นวันที่กดดันมากๆเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าโอ้ยห้องเรียนอยู่ตรงไหนจะต้องคลิกลิงก์ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งวันก่อนที่จะมีการเรียนออนไลน์นะคะ ก็มีเขาเรียกว่าอะไร student orientation ก็คือเหมือนกับว่าเป็นวันที่คุณครูเขาจะบอก information ต่างๆของเด็กว่าอ๋อวันที่อยู่ออนไลน์อยู่ต้องทำอะไรบ้างไปยังไงมายังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอถึงวันเข้าจริงๆเนี่ยมันเหมือนว่าทุกอย่างทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ตามตารางตาม schedule ใช่ไหมคะ แบบพอคลิกมาที่นี่โอ้คราวนี้มันก็มีปัญหาเรื่องทางเทคนิคไงอิเล็กทรอนิกส์ทางอะไรประมาณเนี้ยโหยวันแรกนี่แบบแม่เครียดเลยอะเพราะว่าอนนท์หาห้องเรียนไม่เจอแต่น้องแพรนี่ยังโอเค เพราะว่าน้องแพรน่ะเขาเรียนเป็นปีที่สองใช่ไหมแต่ว่าอนนท์น่ะคือหนึ่งอนนท์เขาเป็นเด็กพิเศษ แล้วก็สองเขาจะต้องหาห้องเรียนเองอะไรเอง แล้วเขาก็เป็นนักเรียนใหม่ของที่นี่คือใหม่ทั้งหมดใหม่จริงๆ plus ไอ้บวกกับการที่เขาเป็นออทิสติกนะคะเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่าคือเด็กพิเศษน่ะต้องการคนชี้นำเขาจะต้องรู้แน่นอนว่าโอเคหนึ่งสองสามเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสงสารลูกอะ่ะคือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าการที่เด็กพิเศษนะเขาจะต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรขั้นตอนในการเรียบเรียงในหัวสมองเขาอย่างเงี้ยเขาเรียนรู้ได้ดีด้วยการดู ทุกคนเป็นตัวอย่าง แต่ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเพื่อนๆมันก็เลยเหมือนกับว่ากดดันเขามากหน่อยอะไรประมาณนี้เราก็อยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละก็บอกว่าเฮ้ยอนนท์ you ลองคลิกลิงก์นี้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยคือวันแรกชั่วโมงแรกคาบแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่กดดันมากเลย แต่ว่าพอคาบที่สองคาบที่สามมันก็ยังค่อยๆแบบคือค่อยๆ release น่ะผ่อนคลายก็ค่อยๆผ่อนคลายลงมาบ้างนะคะเพื่อนๆ แล้วแม่ดันมีนัดหมอฟันอีกจะต้องออกไปหาหมอฟันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ จับมือเขาเนาะให้กำลังใจเขาบอกโอเค เดี๋ยวฉันกลับมานะ you ก็ นั่นแหละทำตามคือทำตามลิงก์ทำตามขั้นตอนที่คือเราเขียนไว้ให้ไปก่อนนะ แล้วถ้าไงเดี๋ยวฉันกลับมา พอกลับมาปุ๊บคือ ก็มาเจอว่าโอเค คาบแรกน่ะ ครูน่ะเขาไม่ได้กดรับนักเรียนไงคือเหมือนกับว่าเข้าห้องเรียนก็ต้องมีการเหมือนการเช็คชื่อใช่ไหมคะพอเข้าไปปุ๊บครูเขาก็ต้องเช็คชื่อเอากดรับนักเรียนคนนี้กดรับนักเรียนคนนี้ แต่ว่าวิชาแรกเนี่ยครูเขามาช้าไงคือเหมือนกับว่าครูเขากดรับช้าอย่างเงี้ยกว่าเขาจะมากดรับก็สองนาทีก่อนที่เขาจะต้องเปลี่ยนไปเป็นวิชาที่สองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันแรกนะคุณครูเขาก็มีอะไรที่จะต้องทำหลาย ๆ อย่าง แต่อย่างน้อยรู้แล้วว่าคาบที่สองอนนท์แค่กดลิงก์ไปปุ๊บคุณครูเขานั่งรออยู่แล้ว มันก็เลยเหมือนกับทำให้อนนท์เขามีกำลังใจมากขึ้นว่าเออฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันฉันทำถูกขั้นตอนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่านั่นแหละเราก็บอกเขาว่า วันแรกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ คือเหมือนกับว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าโอ้ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้ครั้งต่อไปเราควรจะแก้ปัญหายังไง เราก็รู้แล้วว่าโอ้ถ้ามันสมมติว่าจอมันขาวอย่างนี้ แล้วมันมีข้อความบอกว่าเออ you จะต้องรอให้ host คือคนที่เขาเป็นเจ้าของห้องน่ะกดรับ you ก่อน มันก็คือ you ก็แค่ต้องรออะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับว่าลดความกดดันว่าเฮ้ยฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมมันถึงแบบจอมันถึงขาวไปหมดอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนน้องแพรก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าอาทิตย์แรกของน้องแพรเป็นวิชาเป็นเป็นวิชาชีพ ซึ่งเขาก็ต้องใช้โปรแกรมใช้คอมพิวเตอร์เรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกับการที่เขาเรียนพวกช่างหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ไม่สามารถนักเรียนที่เป็นพวกวิชาชีพจริงๆ เขาไม่สามารถที่จะเรียนจบได้ถ้าเขาไม่ไปเก็บเครดิตที่จะต้องไปเข้า shop นะคะ แต่ว่าอย่างน้องแพรเนี่ยเขาเรียนเป็น shop ที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนจริงๆ เป็น full remote ออนไลน์จริงๆ น้องแพรเขาก็ยังไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเป็นพวกนักเรียนช่าง พวกนักเรียนเสริมสวย หรือว่าเป็นพวกผู้ช่วยหมอเงี้ยเขาจะต้องไปเก็บเครดิตให้ครบก่อนที่เขาจะเรียนจบนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะสถานการณ์โควิดมันจะไปอีกนานแค่ไหน ก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะ ส่วนอนนท์เนี่ยเป็นปีแรก คืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของ คือมีแค่สามวันเปิดพุธพฤหัสศุกร์ ก็จบและสำหรับ week แรกของการออนไลน์นะคะ มีแค่ สาม วัน ส่วน week หน้าก็จะเป็น week แรกที่แบบเรียนตลอดอาทิตย์คือจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เป็นวิชาชีพและยังไม่รู้เหมือนกันอาทิตย์หน้าก็ยังต้องมาลุ้นกันทุกวันอยู่อีกนะคะ เพื่อนๆไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใหม่ถ้ามีโอกาสนะ อย่างหนึ่งที่อยากจะออกตัวกับเพื่อนๆเลยก็คือทำไมเราไม่เคยแบบให้ลูกเราจะต้องมาแบบทักทายสวัสดีแบบเพื่อนๆคุณผู้ชมกันเลย เพราะว่าคือจริงๆแล้วลูกเราเน่ะเขาไม่ไม่อยากให้เราถ่ายมากคือแบบเขากังวลเรื่องแบบโซเชียลอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยอยากจะสร้างความคุ้นเคยให้กับเขาให้กับเขาก่อนแล้วถ้ายังไงเมื่อไหร่ที่มีความคุ้นเคยหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะพาเขามาแนะนำมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆถ้ายังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บายบาย